เนี่ย
น้ำตกเขาตะคอกิ้งก่าตัวเบ้อเร่อเลยนะเห็นไหมครับเนี่ย
เห็นไหมเขียวๆนะลูก เห็นป่ะ
อ่า
เขียวเหมือนต้นไม้อ่ะ
ทางเฉยๆ
ธรรมชาติไง
ท่านอยู่ในพื้นที่มรดกโลกกลุ่มป่าดงพญาเย็นเขาใหญ่ ไปกันต่อครับ น้ำตกเขาตะเคาะปราจีนบุรีจันตคาม เฮ้ยไกลเหมือนกันนี่หว่าตัว เดินทางเข้ามา
เฮ้ยบุหรี่มาดูดตัวนี้เหมือนมันอยากดูดบุหรี่ไม่ได้ดูดบุหรี่มันเจ็บคอเนี่ย
เฮ้ยมีทางขึ้นด้วย หน่วยจัดการต้นน้ำตะเคาะแปดร้อยห้าสิบเมตร น้ำตกเขาตะเคาะอีกร้อยเมตร เราพา ทางข้ามน้ำตกเขาตะเคาะครับ น้ำตกตะเคาะ เดินเข้ามาอีกประมาณสองร้อยเมตรอะ จะเหนื่อยๆหน่อย มีเถาวัลย์ด้วยเห็นไหม จะถึงแล้วได้ยินเสียงแล้ว นิดเดียวจะถึงแล้ว ถึงแล้ว โอ้ยสวย โอ้ย